ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Luna Classic นะครับ ผมก็ ดอกเบี้ยประมาณ 5-8% แล้วก็เหรียญอย่าง Bad IDII นะ ก็ประมาณ 0.5-2% นะครับ ระยะเวลาการฝากก็ตั้งแต่ 2 วันจนถึง 30 วันนะครับ แล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ เรามีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะฝากลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เป็นลิงก์การสมัครนะครับ วันนี้เรามาถึงเรื่องของอีลอน มัสก์กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าเหรียญมีมแต่ละมิดเหรียญนะ อันนี้ก็ เป็นหน่วยงานกำกับดูแลนะครับของสหภาพยุโรปหรือ EU รายงานนะครับ ระบุว่าแพลตฟอร์มนี้อาจเผชิญกับความเสี่ยงทางด้าน กฎระเบียบ ที่เข้มงวดภายใต้ Digital Market Act นะครับหรือ DMA ของสหภาพยุโรปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวล ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการท้าทายทางด้านกฎหมายนะครับ และส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของ X ด้วยนะครับ ท้าทายทางด้านกฎหมายก็ เปิดโปงแหละ เบื้องหลังการทำงานของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็น issue ที่พูดถึงเรื่องการเมืองแหละนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ ตอนนี้คนก็ถกเถียงกันว่าตกลงแล้วเนี่ย ยุโรปที่เราเชียร์หรืออเมริกาที่เราเชียร์เนี่ยขาดเสรีภาพในการ ออกความคิดเห็นจริงหรือเปล่า อ่ะนะครับ ช่วงนี้ จัสตินซันนะครับ มากาวเหรียญไหนบ้างนะครับ ก็จะ มีหลายเหรียญอย่าง Sundog นะครับ แล้วก็ Sun Pump อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ว่า เม็ดเงินเนี่ยไป Sundog ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Look on Chain นะ ได้ค้นพบธุรกรรมขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับปลาวาฬ2ตัวเคลื่อนไหวบน Sundog นะครับ ในระบบนิเวศนะครับของเครือข่ายของ Tron นะครับของ Justin Sun นั่นแหละ ตามข้อมูลของ Look on Chain วาฬตัวหนึ่งได้ใช้เงินประมาณ 2 ล้านดอลลาร์นะครับในการซื้อโทเค็น Sundog จำนวน 3.52 ล้านโทเค็นในธุรกรรมเดียวนะครับ ลงทุนประมาณ 500,000 ดอลลาร์ในการซื้อโทเค็นSundog เนี่ยจำนวน 1.16 ล้านโทเค็นนะครับทำให้เกิดการเก็งกำไรและความตื่นเต้นด้วยนะครับ เนื่องจาก มีการ ใช้เงินนะครับประมาณ 2 ล้านดอลลาร์นะครับในการซื้อโทเค็นจำนวนประมาณ 3.52 ล้าน โทเค็นในธุรกรรมนะครับ วาฬตัวหนึ่งก็ทำ ตามโดยลงทุนประมาณ 500,000 ดอลลาร์นะครับในการซื้อโทเค็น Sundog จำนวน 1.6 ล้านโทเค็นนะครับทำให้เกิดการเก็งกำไรนั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็ เราเห็นตรงนี้แล้วก็วาฬมีการซื้อ Sundog เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลมาจาก Look On Chain วันที่ 14 กันยายนปี 2024 อ่ะนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญมีมตัวหนึ่งชื่อ Nero นะครับ ตอนนี้ก็พุ่งแรงนะ ก็ Market Cap เนี่ยครองอันดับ 2 ของ CoinGecko ไปที่เรียบร้อยนะครับ CoinGecko Terminal นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวหลังจาก FOMC เนี่ย ผมจะเข้าไปซื้อเลยนะครับ รอมันย่อเนี่ยนะ น่าจะ all in นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญได้รับแรงบันดาลใจจาก Dogecoin แล้วก็เป็นคู่แข่งกับชิบะด้วยนะครับ แล้วก็บอกมีการกล่าวว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดไวรัลเหมือนกับตัวของชิบะอินุนั่นเองนะครับ การบริจาคเงินน่ะช่วยเหลือนะครับสำหรับชิบะอินุเป็นประวัติการเนโรได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยการบริจาคเงินประมาณ 5 ล้านเยนนะครับของญี่ปุ่นประมาณ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับID ของ X ตัวหนึ่งชื่อว่าชิบาวานอินโฟนะครับ ซึ่งเป็นบ้านพิทักษ์ พักพิงสัตว์ในญี่ปุ่นนะครับ ที่เนโรนะครับ สุนัขอายุ 10 ปี ซึ่งมี ที่มาของชื่อโทเค็นนะครับได้รับการเลี้ยงโดยเจ้าของเดิมชื่อของคาบูสุนั่นเองครับ ก็เป็นเหรียญมีมที่ได้รับจากคาบูสุเพราะว่าต้นปีเนี่ยคาบูสุมาแรงนะครับ เราก็ดับไปแล้วนะครับ เสียดายเหมือนกันที่ตอนนั้นนะหมา ตัวที่เป็นตัวของ Dogecoin นะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจของ Dogecoin ได้เสียชีวิตลงนะครับ เขาก็เลย ได้ เนี่ยชื่อเหรียญเนี่ยคาบูสุมานะครับ ก็เลยทำให้คาบูสุขึ้นตอนนั้นแต่เสียดายนะมันหายไปแล้วนะ มันไม่ค่อยเข้ากระดาษนะครับ แต่ว่าตัวของ เนโรเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากระดานนะครับ อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย แล้วก็ เข้าหลายที่ด้วยนะครับ ทั้ง Gate.io ทั้ง Bitget อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะไปซื้อก็ซื้อที่ Bitget ก็ได้ นะครับ ดังนั้นเนโรเนี่ยก็กำลังที่จะเข้ากระดาน Binance แหละนะครับ แล้วก็มีผู้ถือมากกว่าประมาณ 22,000 รายนะครับ ผู้ที่ซื้อโดดเด่นอะไรพวกนี้เราก็เป็นฝั่งของ Ethereum ด้วยเม็ดเงินก็ค่อนข้างหนา นะครับ ก็ลองเข้าติดตามเหรียญฝั่งของเนโรดูเอาแล้วกันนะครับ ผมก็คิดว่าราคานี้น่าจะไปได้ไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกข่าวด้วยกัน ต่อมานะครับเป็นเหรียญ Citizen นะครับ หรือคาตินะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ Citizen Catizen นะครับ เหรียญคาติ ก็เป็นเหรียญที่คล้ายๆกับ Hamster Kombat ก็คือเป็นเหรียญอยู่บน Telegram นะครับ เป็นเกมบน Telegram นะครับ แล้วก็เปิดโทเค็นบน The Open Network หรือ TON นะครับ แจกฟรี AirDrop ผ่าน Binance ด้วยนะครับ Binance เนี่ยจะ launch pool เนี่ย สองสกุลคือ SDUSD นะครับ แล้วก็ทางตัวของ ตัว BNB นะครับ ก็สามารถ launchpool หรือ launchpad เนี่ยได้ 2 ทางนะครับ ก็เป็นกระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ก็คือ Binance ก็ร่วม ในแคมเปญนี้ด้วย อย่าง Pluto Studio นะครับ ผู้พัฒนาของ Catizen ก็ประกาศเมื่อวันศุกร์นะครับ จะทำการบันทึกความคืบหน้าในเกมของผู้เล่นในเวลาเที่ยง นะครับ ก่อนที่จะเปิดเผยการจัดสรรของโทเค็นนะครับ ในเช้าวันเสาร์ในวันอาทิตย์ ผู้เล่นเนี่ยสามารถรับโทเค็นเหล่านี้ผ่านการเปลี่ยนแปลง แบบ กระดาน CEX ได้นะครับ และมีการสร้างโทเค็น ที่ชื่อว่าคาตินะครับ ในวันที่ 20 กันยายนด้วยนะครับ ก็ เหรียญนี้ค่อนข้างแรงนะครับ จะเข้า Binance เนี่ยอีก 4 วัน นะครับ ก็อุปทานเนี่ยคร่าวๆคือประมาณพันล้านนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีมากกว่านั้นสักหน่อย นะครับ เราก็ดูใน TON Viewer เนี่ย ก็เหรียญเนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ7ดอลลาร์กว่านะครับ ก็จะมีวันแจกรางวัลพิเศษนะครับ เดิมพันจะสิ้นสุด 24 กันยายนนะครับ และ จะมีการจัดให้รับคาติเพิ่มเติมประมาณพันเหรียญขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลวันที่ 14 กันยายนปี 2024 นะครับ อันนี้ก็มาจากCatizen นะครับ ก็จะได้รับการ ดูแลนะครับ เรื่องของ Snapshot ด้วย นะ ก็ในวันที่ 24 กันยาเวลาประมาณ 10 โมงนะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ X จาก โพสต์จาก X นะครับใน Catizen นะวันที่ 13 กันยายนปี 2024 ต่อมานะครับก็เป็นตัวของชิบะอินุนะครับ น่าจะเป็นข่าวเกือบสุดท้ายแล้ว ก็อัปเกรด ไอตัวของ Tech ครั้งใหญ่เลยนะครับ โดย Puppynet เนี่ย เป็นเวอร์ชันอัปเดต Testnet นะครับของ Solution Layer 2 นะครับของชิบะเตรียม นะเราก็อยู่เบื้องหลังไอเหรียญของชิบะอินุนั่นเองกำลังเตรียมความพร้อมนะครับในการอัปเกรดเทคโนโลยีครั้งใหญ่ตามประกาศเมื่อวันศุกร์นะครับ Blur เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับประกอบ หลักของเครือข่ายนะครับ ได้อัปเกรดเวอร์ชันใหม่นะครับ มาพร้อมกับนำ Hard Fork ที่ชื่อว่า Cancun มานะครับ คล้ายๆกับตัวของ Ethereum นะครับ เป็นการ ไอ Hard Fork ที่เรียกว่า Cancun การอัปเกรดเนี้ยคาดว่าจะได้ ทำให้ธุรกรรมรวดเร็วขึ้นนะครับ รับประกันระบบการเก็บข้อมูลที่มากขึ้นและมีประสิทธิภาพแม่นยำขึ้น ปรับปรุง มีการปรับปรุงไอเรื่องของ ข้อเสียนะครับ โดยผู้ใช้เนี่ยเป็นศูนย์กลาง นะครับ Testnet ก็เป็นเครือข่ายทำงานในลักษณะเดียวกันกับเครือข่ายจริงนะครับ ก็จะมีการใช้ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ รอเรื่องของ Ethereum นะครับเขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าถ้า Ethereum เนี่ย ยังไม่ค่อย ราคายังไม่ค่อยขึ้นไปเนาะราคามันยัง ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับณตอนนี้ ต่อมาข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ Popcat นะครับเป็นเหรียญมีมเครือข่ายของโซเขาบอกมันจะถึง1ดอลหรือเปล่านะแต่วันนี้มีวาฬของโซเคลื่อนกว่า39 ล้าน โทษนะครับ 39,800 เหรียญนะครับมูลค่าประมาณ 5.7 ล้าน นะครับถูกออก ถอนออกจากกระดาน Binance นะครับเหรียญเหล่านี้ถูกส่งไปยัง Popcat จำนวนประมาณ10 ล้านหลังทำธุรกรรม อันเนี้ยข้อมูล reference มาจาก Look on Chain นะครับส่งผลให้ Popcat พุ่งถึง 25% นะครับน่าจะเข้ากระดาน Binance ได้นะ Popcat หรือเข้าไปยังนะครับผมไม่แน่ใจ นะครับซื้อขายอยู่ที่ 0.613 นะครับ แล้วก็ผมว่าอุปทานน่าจะอยู่ประมาณพันล้านเนี่ยแหละนะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตลาด ของโทเค็นก็อยู่ที่ 598.15 ล้านเหรียญนะครับและประมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 111.88 ล้านเหรียญนะครับ Popcat ราคาก็ยังคงพุ่งต่อไปเรื่อยนะเราก็มาดูนะครับเขาก็ใช้เรื่องของ EMA 20 วันนะครับมาทำการวิเคราะห์เขาบอกว่าราคาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีแรงซื้อมากพอสมควรอันนี้เป็นข้อมูลจาก Revis นะครับวันที่ 9 กันยายนปี 2024 ก็ตัวนี้มาดูหลัง FOMC อีกทีเอาละกันนะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับและสำหรับนี้ผมหวังว่า เหรียญมีมนะครับก็จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon ก็มีกลุ่มนะครับอย่าง Amazing Rich Moon Coin แล้วก็มีเหรียญมีมต่างๆอย่างเช่น Shiba Dogecoin Pepe Floki อะไรอย่างเงี้ยเราจะทิ้งลิงก์ นะครับเข้าไปพูดคุยกันได้ ใต้คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า meme coin จะ go to the moon นะครับ